ย้อนกลับไปช่วงปลายยุค 90 นะครับ มี 2 บริษัทค่ายเกมชั้นแนวหน้าของญี่ปุ่นเนี่ย ที่ครองวงการเกมต่อสู้ 2 มิติในช่วงนั้นอย่างยิ่งใหญ่มาก ซึ่งก็คือบริษัท Capcom และก็ SNK โดยบริษัท Capcom นะครับ ก็ได้สร้างผลงานเกม fighting 2 มิติที่ประสบความสำเร็จแบบถล่มทลาย อย่าง Street Fighter 2 ออกมา ในขณะที่บริษัท SNK เองเนี่ย ก็ได้เปิดตัวเกม The King of Fighter ซึ่งก็เป็นเกมต่อสู้ 2 มิติที่ก็มีตัวละครจากเกมดังๆของค่ายตัวเองอย่าง Fatal Fury และก็ Art of Fighting อยู่ในนั้นด้วย ซึ่งทั้ง 2 บริษัทเนี้ยก็ทั้งต่อสู้แข่งขันกันอย่างดุเดือด เพื่อจะชิงตำแหน่งเป็นที่หนึ่งในวงการเกมต่อสู้ รวมถึงต่างก็ช่วยกันสร้างประวัติศาสตร์ให้เกมต่อสู้ 2 มิติเนี่ยครองใจเกมเมอร์ทุกวัยตั้งแต่เด็กไปจนถึงผู้ใหญ่ แล้วก็ทำให้เกมต่อสู้โด่งดังไปทั่วโลกด้วย แต่อย่างไรก็ตามนะครับไม่นานในช่วงท้ายยุค 90 สุดท้ายแล้วอุตสาหกรรมเกมตู้อาร์เคดซึ่งก็รวมถึงเกมต่อสู้ก็เริ่มค่อยๆ ถดถอยลงเรื่อยๆ และในเวลานั้นนะฮะ Capcom เนี่ยก็ได้ผลิตเกมที่ประสบความสำเร็จอย่าง Resident Evil แล้วก็ Rockman X ออกมาทำให้บริษัทพวกเขาเนี่ยยังไปต่อได้ แต่กลับกัน SNK เนี่ยที่พึ่งพาแต่ Neo Geo ที่เป็นเครื่องเกมตู้อาร์เคดเป็นหลัก ก็เริ่มค่อยๆ เจอปัญหาทางการเงินมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ทำให้พวกเขาเนี่ยก็ต้องพยายามหาทางรอด อย่างในปี 1994 SNK นะครับ ก็พยายามบุกตลาดเครื่องเกมคอนโซลตามบ้าน โดยออกเครื่องเกมที่มีชื่อว่า Neo Geo CD ออกมา แต่เครื่องนี้ก็ดันมีปัญหาในการโหลดที่แย่มาก ก็คือหน้าจอโหลดมันอะกินเวลามากกว่า 30 วิในแต่ละรอบการต่อสู้อะไม่แปลกเลยที่เครื่องนี้จะยอดขายไม่ดี หรือในปี 1998 SNK เองนะครับ ก็ได้เปิดตัวเครื่องเกมพกพาที่มีชื่อว่า Neo Geo Pocket ออกมา ซึ่งเครื่องนี้ก็มีสเปคที่ไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่ ฟีเจอร์อะไรต่างๆ ก็ไม่ค่อยมี และเกมเนี่ยก็เป็นเกมต่อสู้ภาพสไตล์จีบิซะส่วนใหญ่ จึงทำให้เครื่อง Neo Geo Pocket เนี่ยก็เป็นความล้มเหลวครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งเช่นกัน ก็คือในขณะที่อุตสาหกรรมเกมตู้อาร์เคดเริ่มถดถอยอ่ะ SNK นะครับก็พยายามเปลี่ยนแนวทาง แล้วก็ผลักดันตลาดเครื่องเกมคอนโซลตามบ้านให้แข็งแกร่งแหละ แต่เบื้องหลังอ่ะบริษัทก็กำลังจะเผชิญกับการล้มละลายเข้าให้แล้ว และในช่วงเวลานั้นนะครับทาคาชินิชิยามะของ SNK ได้ติดต่อไปหาโยชิกิโอคาโมโตะของ Capcom เพื่อยื่นข้อเสนออะไรบางอย่างให้ โดยที่คุณนิชิยามะนี่นะครับก็เป็นบุคคลระดับตำนานในอุตสาหกรรมเกมต่อสู้เลย เพราะเขาเคยดำรงตำแหน่ง director ของ Street Fighter ภาคหนึ่งก่อนที่เขาจะย้ายออกไปอยู่ SNK ส่วนคุณโอคาโมโตะเองเนี่ยก็เป็นรุ่นน้องมากความสามารถของคุณนิชิยามะที่เคยทำเกมดังๆมากมาย รวมถึง Street Fighter 2 ด้วย ซึ่งคุณนิชิยามะเนี่ยก็ติดต่อไปหาคุณโอคาโมโตะเพื่อต้องการจะทำสิ่งที่เรียกว่า cross license ด้วยกัน ง่ายๆก็คือทั้ง 2 บริษัทเนี่ยจะสามารถใช้ลิขสิทธิ์ต่างๆของทั้ง 2 บริษัทด้วยกันได้นั่นแหละ แล้วพอคุณโอคาโมโตะได้ยินข้อเสนอนี้นะครับเขาก็ตกลงทันทีเลย แล้วก็ทำให้ในเดือนตุลาคมปี 1999 SNK เนี่ยก็ได้เปิดตัวเกมแรกที่มาจากโปรเจกต์ Cross License นี้ ซึ่งในเวลานั้นน่ะถ้าใครที่ตามข่าววงการเกมแบบลึกๆหน่อยเนี่ยก็จะทราบเรื่องนี้แล้วก็ตกใจกับเรื่องนี้กันมาก เพราะมันไม่น่าเชื่อเลยนะว่าบริษัทที่เป็นคู่แข่งกันโดยตรงขนาดเนี้ยจะมาจับมือกัน แล้วก็ทำให้แฟนเกมจำนวนไม่น้อยเลยตื่นเต้นจนแทบจะระเบิดออกมา แต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะเกมแรกที่ 2 บริษัทนี้ร่วมมือกันนะครับไม่ใช่เกมต่อสู้ด้วยซ้ำแต่เป็นเกมที่ไม่มีใครเดาได้มาก่อนเลยก็คือเกมที่มีชื่อว่า SNK vs Capcom Gekitotsu Card Fighter หรือชื่อภาษาอังกฤษก็คือ SNK vs Capcom Card Fighters Clash ใช่ครับเกมแรกที่ 2 บริษัทนี้ร่วมมือกันดันไม่ใช่เกมต่อสู้แต่เป็นเกมการ์ดซะอย่างนั้น ซึ่งเกมนี้นะครับตอนนั้นน่ะวางขายแค่บนเครื่อง Neo Geo Pocket เท่านั้นซึ่งก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะว่า SNK เนี่ยตั้งใจจะกระตุ้นยอดขายให้กับเครื่อง Neo Geo Pocket หรือว่าพวกเขาเนี่ยไม่มีทรัพยากรมากพอที่จะเปิดตัวเกมใหญ่ๆที่จะไปลงคอนโซลหรือ arcade ได้แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เอาเป็นว่าเกมนี้นะครับก็เป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกใช้ได้อยู่นะเพราะช่วงเวลานั้นเองเนี่ยก็เป็นช่วงที่ทั้งการ์ดเกมอย่างยูกิโอหรือโปเกมอนอะไรพวกนี้ก็เริ่มออกสู่ตลาดแล้วเพราะงั้นในแง่การจะให้ผู้คนเนี่ยจดจำตัวละครได้อะเกมการ์ดเนี่ยก็ไม่ใช่เกมที่แย่อะไรแถมยังมีภาคต่ออย่างภาค 2 รวมถึงเวอร์ชัน Nintendo DS ออกมาด้วยก็แสดงว่ามันก็เป็นเกมที่สนุกแล้วก็ได้รับความนิยมระดับหนึ่งเลยแต่ก็นั่นแหละถึงจะมีคำชมยังไงนะครับแต่ตอนนั้นน่ะถ้าเกิดพูดถึง Capcom กับ SNK เนี่ยคนก็ต้องนึกถึงเกมต่อสู้เป็นอย่างแรกเพราะงั้นเกมการ์ดเนี่ยมันก็ไม่ได้ไปตอบโจทย์กับสิ่งที่แฟนๆคาดหวังตอนที่เห็นข่าวจับมือกันเอาไว้เลย และหลังจากนั้นประมาณ 3 เดือนถัดมาเกมที่ 2 ของโปรเจกต์ Cross License เนี่ยก็ได้เปิดตัวซึ่งมันก็คือเกมที่มีชื่อว่า Shoujo Kessen Saikyo Fighters SNK vs Capcom หรือชื่อภาษาอังกฤษก็คือ SNK vs Capcom The Match of the Millennium วางจำหน่ายเมื่อเดือนมกราคมปี 2000 ลงบนเครื่อง Neo Geo Pocket Color ซึ่งนี่ก็เป็นเกมต่อสู้ fighting เกมแรกที่แฟนๆรอคอยกันมาอย่างยาวนานที่มันจะมาจากโปรเจกต์ Cross License อันนี้ โดยเกมนี้นะครับถึงจะวางขายบนเครื่อง Neo Geo Pocket Color ที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักก็เหอะแถมด้วยตัวเครื่องเองเนี่ยมันก็ไม่ได้มีสเปคสูงอะไรนะปุ่มก็มีให้กดแค่2ปุ่มแต่ในแง่ตัวเกมเนี่ยก็ถือว่าเป็นเกมที่มีคุณภาพสูงมากเลยนะฮะโดยเฉพาะถ้าเกิดมองว่ามันเป็นเกมสำหรับเครื่องเกมพกพาโดยที่เกมเนี้ยก็มีตัวละครให้เลือกเล่นถึง 26 ตัวไม่ว่าจะเป็นตัวละครจากฝั่ง SNK อย่างพวก King of Fighter Samurai Shodown Art of Fighting Fatal Fury The Last Blade อะไรพวกเนี้ยก็มากันครบครัน ส่วนฝั่ง Capcom เองเนี่ยก็มีตัวละครจาก Street Fighter แล้วก็ Vampire the Night Warrior มาร่วมด้วยซึ่งก็มีตัวละครหลายตัวเลยนะที่ไม่เคยปรากฏในเกมอื่นนอกจากเกมตัวเองมาก่อนแต่ก็มาโผล่ในเกมเนี้ยจึงทำให้ในแง่การคัดเลือกตัวละครเนี่ยถือว่ามีความ all star ที่จะไปยั่วยวนให้คนมาเล่นกันเยอะมากแถมแต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมี rival หรือคู่ต่อสู้เฉพาะของตัวเองด้วยทำให้เวลาเจอกันน่ะก็จะมีแอนิเมชันที่แตกต่างกันออกไปเล็กน้อยซึ่งก็ทำให้เห็นถึงความพิถีพิถันมากอีกทั้งแต่ละตัวละครนะครับก็สามารถใช้ท่าต่อสู้เฉพาะตัวได้ทั้งหมดท่าไม้ตายสุดยอดเนี่ยก็มีให้ใช้การควบคุมก็ค่อนข้างโอเคเลยโดยที่เกมเนี้ยจะแยกความแตกต่างของท่าต่อสู้ระหว่างท่าโจมตีแรงกับโจมตีเบาขึ้นอยู่กับว่าเรากดปุ่มนานแค่ไหน ส่วนระบบการต่อสู้นะครับ คนเล่นเนี่ยจะสามารถเลือกสไตล์ได้เลยว่าอยากจะเล่นแบบไหน จะเป็นโหมด average counter หรือ rush ซึ่งการเลือกเนี้ยก็จะทำให้เราเลือกได้เลยว่า วิธีการเล่นเนี่ยจะให้ไปคล้ายกับระบบของเกม Capcom หรือ SNK ซึ่งก็ถือว่าอิสระมาก ถึงสุดท้ายแล้วคนจะเลือกสไตล์ Rush เยอะที่สุดก็เหอะ เพราะมันเป็นสไตล์ที่ทำให้เราทำคอมโบต่อเนื่องได้ ก็เลยทำให้สร้างความเสียหายได้มากกว่าสไตล์อื่นเยอะมากอะนะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่โหมดต่อสู้เท่านั้นนะครับ โหมดอื่นๆก็ทำมาน่าสนใจดี อย่างโหมดเนื้อเรื่องเนี้ยที่เวก้าและก็กีสอ่ะจะร่วมมือกันเพื่อควบคุมพลังของดาร์คฮาโด มีโหมดโอลิมปิกที่จะมีมินิเกมที่เราสามารถเล่นเป็นตัวละครจาก Metal Slug แล้วก็มาไคมูระได้ คือมันทำให้เราเห็นเลยนะฮะว่า SNK เนี่ยพิถีพิถันและก็ทุ่มเทในการสร้างเกมนี้มาก เพราะถึงจะเป็นเกมเครื่องพกพา แต่ได้ระดับนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีมากๆแล้ว คือมันเป็นเกมที่แบบเราพกออกไปข้างนอกแล้วก็หยิบออกมาเล่นระหว่างทางได้สนุกๆเลย แน่นอนว่าสำหรับผู้เล่น hardcore เนี่ยอาจจะมีบางจุดที่ยังรู้สึกว่าขาดๆเกินๆอยู่บ้าง การออกแบบตัวละครที่ปรับให้ดูน่ารักน่ารักแบบเนี้ยก็อาจจะไม่ถูกใจทุกคน รวมถึงการปลดล็อกตัวละครที่ซ่อนอยู่อ่ะ มันก็ทำให้เราต้องเล่นซ้ำหลายครั้งมาก การจะปลดท่าพิเศษอ่ะเราก็ต้องเล่นโหมดโอลิมปิกที่โคตรยากแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่า จึงทำให้การจะปลดล็อกสิ่งต่างๆเนี่ยมีบางจุดที่น่าเบื่ออยู่บ้าง แต่ก็เป็นเกมที่ได้รับ feedback แง่บวกจากแฟนๆหลายคนเลย แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ด้วยการที่เกมนี้มันก็ลงแค่ Neo Geo Pocket Color เท่านั้นทำให้เกมเนี่ยมันไม่ค่อยเป็นที่รู้จักแล้วก็ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย คือมันมีหลายคนเลยนะที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเคยมีเกมเนี้ยหรือแม้แต่ไอเกมการ์ดก่อนหน้านี้อยู่ในซีรีส์ Cross License อันนี้ด้วย จากนั้นประมาณ 6 เดือนต่อมานะครับ เกมที่จะมาปฏิวัติวงการเกมต่อสู้จากโปรเจกต์ Cross License เนี่ยก็ได้มาถึง ซึ่งมันก็คือเกมที่มีชื่อว่า Capcom vs SNK Millennium Fight 2000 เปิดตัวในเดือนสิงหาคมปี 2001 โดยที่คราวนี้ก็เป็นฝั่ง Capcom ที่เป็นฝั่งทำเกมบ้าง โดยที่เกมนี้นะครับก็เปิดตัวบนเครื่อง arcade ที่มีชื่อว่า Naomi ก่อน จากนั้นในเดือนถัดมาเนี่ยก็เปิดตัวลงบนเครื่องเกมคอนโซลบ้างอย่างเครื่อง Dreamcast ซึ่งสำหรับคนที่ไม่รู้จักเกม 2 เกมก่อนหน้านี้มาก่อนเนี่ยก็อาจจะคิดว่าเนี่ยเป็นเกม crossover เกมแรกของทั้ง 2 บริษัทก็ได้นะ มันก็เลยทำให้เกิดกระแสตอบรับที่ฮือฮากันมาก ก็คือตอนนั้นนะครับเท่าที่จำความได้นะก็คือมันจะมีทั้งแฟนเกมที่อยู่ฝั่ง Capcom แล้วก็แฟนเกมที่อยู่ฝั่ง SNK ที่ค่อนข้างแตกแยกกันอยู่ทำให้พอมาเจอจับมือกันแบบนี้ก็ทำให้หลายคนช็อกมากในตอนนั้น แต่เอาจริงๆนะจากมุมมอง user ทั่วไปอ่ะหลายๆคนก็ไม่ได้รู้สึกว่าทั้ง Capcom และก็ SNK เนี่ยจะเป็นศัตรูหรือคู่แข่งที่เกลียดเคียดแค้นอะไรกันขนาดนั้น เพราะถึง Street Fighter แล้วก็ King of Fighter เนี่ยจะเป็นเกม fighting 2 มิติเหมือนกัน แต่ทั้ง 2 เกมอ่ะก็มีสไตล์และก็ทิศทางที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยทำให้ตอนที่เกมเนี้ยมันเปิดตัวมา มันก็เลยมีทั้งกลุ่มคนที่ช็อกมากเพราะไม่คิดว่า 2 บริษัทเนี้ยจะมาจับมือกันกับอีกกลุ่มที่แบบตื่นเต้นสุดๆ เพราะเกมที่พวกเขารอคอยมาถึงแล้วเว้ย แล้วก็ทำให้พอเกม Capcom vs SNK นี่เปิดตัวให้เล่นนะครับ ก็ได้รับความนิยมแบบถล่มทลาย ร้านเกม arcade เนี่ยก็มีคนมายืนมุงดูต่อคิวเล่นกันเยอะมาก แล้วมันก็ทำให้คนที่มีเครื่อง Dreamcast ในตอนนั้นเนี่ยจะแบบหล่อเท่แถมเพื่อนเยอะเลย เพราะไม่ต้องมายืนรอที่ร้านให้เมื่อย นั่งเล่นที่บ้านได้ชิลๆ ในแง่ตัวเกมเองเนี่ย ตอนเลือกตัวละครที่มีลักษณะดีไซน์เป็นแบบไซเบอร์ไซเบอร์เนี่ยก็เจ๋ง แล้วก็มีสไตล์มาก กราฟิกของตัวละครที่ผสมผสานการออกแบบของทั้งสองบริษัทเข้าด้วยกัน ก็ทำได้ดี โดยที่ไม่ทำให้สไตล์ของบริษัทใดบริษัทหนึ่งเสียหายเลย ในแง่ของด่านหรือ stage นะครับ ก็มีความลึกและก็ซับซ้อนสวยงาม เอาจริงๆด้วยการจัดวาง layout บางอย่างเนี่ย ก็ให้ความรู้สึกเหมือน King of Fighter มากกว่าอยู่นะ ตัวละครถ้าเกิดรวมพวกตัวลับด้วยเนี่ยก็มีมากกว่า 30 ตัว นอกจากนี้ตัวละครเกือบทุกตัวยังมีเวอร์ชัน Extra ด้วย ซึ่งถ้าเกิดเรานับไอ้พวกตัวละคร X พวกเนี้ยแยกเป็นอีกตัวละครหนึ่งแล้วก็ตัวละครของเกมเนี้ยก็จะเพิ่มขึ้นเกือบ 2 เท่าเลย ส่วนในแง่การคัดเลือกตัวละครให้มาอยู่ในเกมนะครับ เอาจริงๆเนี่ยของภาคก่อนหน้าดูจะ All Star มากกว่านะ เพราะเกมนี้นะครับฝั่ง Capcom เนี่ยยกเว้นมอริแกนก็มาจาก Street Fighter ทั้งหมด ส่วน SNK ยกเว้นนาโคลูลูก็มาจาก King of Fighter ทั้งหมดเหมือนกัน ก็คือแทบจะเรียกว่าเป็น Street Fighter vs King of Fighter เลยก็ว่าได้อะนะ แต่ถ้าเกิดมองในแง่คนเล่นเนี่ยก็น่าจะรู้สึกดีก็ได้มั้งที่มีแต่ตัวละครคุ้นหน้าคุ้นตาทั้งนั้น แถมไอ้พวก Special Interaction ระหว่างตัวละครเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีด้วย ในส่วนของการควบคุมนะครับ ก็จะใช้เป็น 4 ปุ่มแบบของค่าย SNK แล้วก็มีระบบหลัก 2 ระบบที่เพิ่มเข้ามา โดยระบบแรกก็คือระบบ Groove ถ้าจะให้พูดง่ายๆ ก็คือระบบเนี้ยเราจะเลือกได้เลยว่าเราต้องการให้กลไกของเกมอ่ะเป็นไปตามของ Street Fighter หรือ King of Fighter โดยถ้าเกิดเป็น Capcom Groove นะครับ การโจมตีปล่อยท่าต่างๆ เนี่ยจะทำให้เกจ Super Combo เพิ่มขึ้น และเมื่อเกจเต็มถึงระดับหนึ่งอ่ะเราจะใช้ท่าระดับ Super Combo ได้ และถ้าเกิดเกจเต็ม max 3อ่ะเราก็จะใช้ท่าไม้ตายสูงสุดได้ด้วย ส่วน SNK Groove เนี่ยเกจมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเราโดนโจมตีหรือกดชาร์จเพิ่ม ซึ่งเมื่อเกจเต็มอ่ะเกจก็จะเข้าสู่สถานะ max และเกจมันก็จะลดลงเรื่อยๆ ซึ่งเราก็จะสามารถใช้ท่าระดับ Super Combo ได้ในตอนนี้ นอกจากนี้ถ้าเกิด HP เราน้อยจนขึ้นกระพริบเนี่ย เราก็จะใช้ท่า Super Combo ได้เช่นกัน แล้วก็ถ้าเกิดทั้งเลือดกระพริบแล้วก็เกจเต็มอ่ะเราก็จะใช้ท่าไม้ตายสูงสุดได้ ซึ่งอันนี้มันก็แล้วแต่คนชอบอะนะ แต่ส่วนตัวผมชอบแบบ Capcom Groove มากกว่า เพราะเราสามารถใช้ท่าไม้ตายได้ตามเวลาที่เราต้องการ ไม่จำเป็นต้องให้ไปอยู่ในสถานะอะไร แต่ SNK Groove เองเนี่ย พอเห็นตัวละครจาก Street Fighter มาทำท่าชาร์จแบบนี้มันก็ดูเท่ แล้วก็แปลกตาดีไปอีกแบบเหมือนกัน แล้วก็ระบบหลักอีกอย่างหนึ่งที่มีเข้ามาในเกมนี้นะครับ ก็คือระบบที่มีชื่อว่า Ratio ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของเกมนี้เลย ก็คือตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะมีค่าอัตราส่วน ซึ่งผู้เล่นน่ะจะต้องจัดทีมให้ได้อัตราส่วนรวมกันเท่ากับ 4 โดยที่แต่ละตัวละครน่ะจะมีค่า ratio ที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับบทบาทในเนื้อเรื่องของตัวละครนั้นๆ เช่นตัวละครบอสเนี่ยก็จะมีค่าอัตราส่วนอยู่ที่ 3 ตัวละครหลักก็จะอยู่ที่ 2 และตัวละครอื่นๆที่ไม่ได้มีบทเยอะเนี่ยก็จะอยู่ที่ 1 เพราะงั้นผู้เล่นน่ะจะสามารถจัดทีมทีมหนึ่งได้สูงสุดอยู่ที่ 4 ตัวละครเลย ก็คือมันเป็นเสน่ห์ขั้นสุดยอดของเกมนี้เลยนะฮะ ที่มีทั้งระบบ Groove แล้วก็ ratio ที่ทำให้คนเล่นน่ะสามารถสร้าง dream team ในฝันของตัวเองได้ แต่อย่างไรก็ตามไอ้ระบบ ratio นี่แหละ ก็ทำให้เกิดข้อวิพากษ์วิจารณ์มากมาย แล้วก็เป็นหนึ่งในปัญหาของเกมนี้ เพราะถ้าเกิดตามทฤษฎีแล้วยิ่งค่า ratio สูงเท่าไหร่ตัวละครนั้นก็ต้องยิ่งแข็งแกร่งใช่ไหม แต่พอเล่นจริงนะครับไอตัวละคร ratio 1 4 ตัวนี่แหละ มักจะมีประโยชน์มากกว่าในแง่ของ HP อย่างเช่นมีตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่กิน ratio ไป 4 เลยก็คือ Evil Ryu และถ้าเกิดคุณเอามันไปเจอกับทีมที่มี ratio 1 4 ตัว มันก็เหมือน 4 หลอดเลือดรุม 1 หลอดเลือดอะแถมบางตัวเนี่ยถึงจะมี ratio แค่1อะแต่ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่แข็งแกร่งมาก พูดง่ายๆก็คือการกำหนด ratio มาในแต่ละตัวละครอะมันทำออกมาไม่ค่อยตรงกับการเล่นจริงนั่นแหละ มันก็เลยทำให้ meta ของคนเล่นส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเลือกทีมที่มี ratio 1 4 ตัว ไม่ก็ทีมที่มี ratio 2 1 ตัว แล้วก็ ratio 1 อีก 2 ตัว วนไปวนมาราวๆนี้เท่านั้น ซึ่งปัญหาเนี้ยก็ได้รับการแก้ไขจากอัปเดตที่ออกตามมาทีหลัง ก็คือเวอร์ชัน Pro ที่ทำให้เรื่อง ratio เนี่ยดีแล้วก็สมดุลขึ้น แต่กว่าไอตัว Pro นี่จะออกมานะครับ ก็ล่อไปเกือบปีนึงแล้วหลังเกมออก ซึ่งภาคต่อมันก็จะมาแล้วทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้ไปซื้อไอตัวอัปเดตกันนี่มาสักเท่าไหร่นัก อีกทั้งบางคนก็รู้สึกนะว่าเกมนี้ในแง่น้ำหนักการโจมตีมันดูเบาๆยังไงไม่รู้ ก็คือความรู้สึกหนักหน่วงแล้วก็ทรงพลังแบบ Street Fighter มันไม่ค่อยมีเลยในเกมนี้ แล้วก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันเวลาที่ตัวละครป้องกันน่ะตัวละครนะฮะมันจะมีการสั่นแบบเวอร์แปลกๆ จนรู้สึกแอบขัดตาอยู่นิดนึง แต่ถึงจะมีข้อเสียอยู่บ้างนะ แต่เนี่ยก็เป็นเกมที่อุดมไปด้วยความตื่นเต้น ที่เหมือนมาสานฝันให้กับเด็กๆที่ตอนนี้แก่แล้วทั้งหลายเนี่ยที่ชื่นชอบเกม fighting ได้เอาตัวละครหลายๆตัวที่เขาชื่นชอบนะครับมาต่อสู้กัน เพราะงั้นเกมเนี้ยมันก็คงจะเป็นเหมือนฝันเป็นจริง หรือเป็นรักแรกของใครหลายๆคนเลย แล้วหลังจากนั้น 1 ปีต่อมานะครับ เกมภาคต่อที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นเกมต่อสู้ 2 มิติที่ดีที่สุดตลอดกาลเนี่ยก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมา โดยมันก็คือเกม Capcom vs SNK 2 Mark of the Millennium 2001 ที่เปิดตัวบนตู้ Arcade เมื่อเดือนสิงหาคมปี 2001 แล้วก็มาลงที่เครื่อง Dreamcast แล้วก็ Play 2 ในเดือนกันยายนถัดมา โดยที่เกมนี้นะครับก็ได้รับความนิยมแบบสูงมากตั้งแต่เปิดตัว จนถึงปัจจุบันเนี้ยก็ยังมีคนจำนวนมากเลยที่บอกกันเลยนะว่า Capcom vs SNK 2 นี่แหละ คือเกมต่อสู้ 2 มิติอันดับ 1 ตลอดกาล โดยที่จำนวนตัวละครทั้งหมดเนี่ยมีมากกว่าภาคเก่า โดยมีทั้งหมด 48 ตัว รวมพวกตัวละครลับด้วย ฝั่ง Capcom เนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ Street Fighter อย่างเดียวแล้ว แต่ยังมีทั้งมอริแกนจากซีรีส์แวมไพร์ มาคิจาก Final Fight 2 คากามิเคียวสเกะจาก Project Justice มาร่วมด้วย ฝั่ง SNK เองเนี่ยก็มีทั้งฮาโอมารู นาคุลูลู ฮิบิกิทาคาเนะจากซามูไรโชดาว ร็อกฮาวเวิร์ดจาก Mark of the Wolf ริวฮาคุโทโดจาก Art of Fighting มาร่วมแจม ซึ่งก็ช่วยเพิ่มความ All Star ให้กับเกมนี้เยอะขึ้นมาก ในแง่การบังคับเนี่ยก็เปลี่ยนจาก 4 ปุ่มมาเป็น 6 ปุ่มแทน และระบบหลักอย่าง groove เนี่ยก็ยังมีในภาคนี้เช่นเคย แต่มีการปรับปรุงแล้วก็ขยายให้ดีขึ้นด้วย โดยที่ภาคก่อนหน้าเนี่ยนะครับเราก็เลือกได้แค่ 2 groove เท่านั้น แต่มาภาคเนี้ยมี 6 groove ให้เลือกเลย ซึ่งระบบการเล่นแล้วก็การใช้เกจซูเปอร์เนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่ว่าเราเลือกแบบไหน อย่างของ Capcom เนี่ยก็จะแบ่งเป็น CAP โดยที่ C Group เนี่ยจะทำให้เราได้เล่นในสไตล์ Street Fighter ดั้งเดิมได้ ส่วน A Group อ่ะก็จะเป็นระบบที่มี Original Combos ที่อิงมาจาก Street Fighter Zero แล้วก็ P Group ก็อิงมาจาก Street Fighter 3 ที่สามารถ parry ได้ ส่วน SNK เนี่ยก็แบ่งเป็น SNK Group โดยที่ S กับ N น่ะก็อิงมาจาก The King of Fighter ตั้งแต่ภาค 94 ยันภาค 98 ส่วน K Group เนี่ยก็จะเป็นเกรดความโกรธที่อิงมาจากเกม Samurai Shodown ซึ่งแต่ละกรุ๊ปนะครับก็จะมีระบบหลบและก็ป้องกันที่แตกต่างกันด้วย มันก็ขึ้นอยู่ว่าเราชอบแบบไหน และที่เจ๋งสุดๆเลยนะก็คือ เวลาเปลี่ยนไปใช้กรุ๊ปของ Capcom หรือ SNK นะครับก็จะทำให้ภาพประกอบตัวละครน่ะมีการเปลี่ยนแปลงสไตล์ด้วย โดยที่เป็นงาน art ขั้นเทพของคุณคินุนิชิมุระที่วาดให้ฝั่ง Capcom แล้วก็คุณชินคิโร่ที่วาดให้ฝั่ง SNK ซึ่งก็งดงามมากทั้งคู่เลย นอกจากนี้ไอ้ระบบ ratio ที่โดนด่าภาคที่แล้วนะครับ มาภาคนี้ก็ปรับให้ดีขึ้นเยอะเลย โดยที่ก็ยังมี4อัตราส่วนเช่นเดิม แต่คราวนี้ ratio มันจะไม่ไป fix ที่ตัวละครแล้ว แต่คนเล่นสามารถจัดสรรได้อย่างอิสระเลย โดยที่ทีมหนึ่งเนี่ยจะเลือกนักสู้ได้สูงสุด 3 คน แล้วเราก็เลือกได้เลยว่าจะให้ตัวเดียวเนี่ยมี4อัตราส่วนไปเลย หรือจะแบ่งเป็น 2-2 จับคู่ tag team หรือจะเป็น 2-1-1 เพื่อจัดทีม trio ก็ได้หมดทำให้มีความยืดหยุ่น แล้วก็เพิ่มระดับกลยุทธ์ในการเลือกตัวละคร เพื่อทำให้เราสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้มากขึ้น ซึ่งก็ยิ่งทำให้เกมสนุกมากขึ้นไปอีก สรุปก็คือนะครับด้วยตัวละครเกือบ 50 ตัว มีกรุ๊ปที่แตกต่างกัน 6 แบบ และถ้าเกิดคำนึงถึงการแบ่ง ratio อะไรต่างๆเนี่ยนะ ก็จะทำให้การเลือก pattern ต่างๆของเกมเนี้ยมีความเป็นไปได้มากกว่า 2 ล้านรูปแบบ เรียกว่ามันเป็นเกมที่มอบความอิสระในระดับที่ขั้นสุดยอด คือมันให้อารมณ์เหมือนเป็นเกมที่เฉลิมฉลองครบรอบ 100 ปีอะไรแบบนั้นไปเลยนะ เพราะมันไปสุดทุกทางเลย แล้วไหนจะการออกแบบตัวละครที่แบบเท่ เสียง announcer ก็โคตรเจ๋ง เพลงประกอบก็มีแต่เพลงที่เป็นเอกลักษณ์ เรียกว่าทุกอย่างของเกมเนี้ยคือรู้เลยว่าคนทำอ่ะเขาทำด้วยหัวใจอย่างแท้จริงเลย จึงทำให้เกม Capcom vs SNK 2 เนี่ยนะครับ เป็น masterpiece ของเกมต่อสู้ 2 มิติ ที่ใครๆก็ต้องชื่นชม ก็คือตอนนั้นเนี่ยนะ ขนาดคนที่ไม่ค่อยเล่นเกมต่อสู้ก็ยังชอบเกมนี้มาก แบบนึกภาพนะ มีการรวมตัวกันของกลุ่มเพื่อนที่ไปบ้านเพื่อนของใครสักคนที่มีเกมนี้ แล้วก็นั่งเล่นกันเป็นชั่วโมงชั่วโมง ไล่ซัดกับบอสลับอย่างโกคิหรือลูเก้าที่แม่งโคตรโหด แล้วเราเนี่ยก็ส่งจอยให้เพื่อนไปมาเพื่อจะเอาชนะมันให้ได้ อุ้ย ภาพในอดีตมันหลั่งไหลออกมาเลย แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ด้วยการที่มีตัวละครที่เยอะมากแล้วก็ระบบมากมายมหาศาลเนี่ย การจะสร้างสมดุลให้กับเกมนี้จึงเป็นไปได้ยากมาก แล้วก็ทำให้คนส่วนใหญ่เล่นกันจริงๆอ่ะก็จะเลือกกรุ๊ปกันอยู่แค่ 2 อันเท่านั้น ก็คือ A Group กับ K Group โดยเฉพาะไอ้ K เนี่ยตอนเกรดเต็มเนี่ยนะ damage โคตรเถื่อนเลย และก็อีกจุดหนึ่งที่มันเป็นเหมือนชื่อเสียงของเกมนี้เลยนะครับ ก็คือบั๊กหรือ glitch ที่มีชื่อว่า low canceling ซึ่งถูกค้นพบหลังจากเกมออกขายมามากกว่า 1 ปี โดยที่เกมนี้นะฮะ เราจะสามารถ cancel ท่าโจมตีบางท่าได้แล้ว ก็สามารถกลิ้งหลบไปอยู่ด้านหลังคู่ต่อสู้ได้ ขึ้นอยู่กับกรุ๊ปที่เราเลือก และทีเนี้ยถ้าเกิดเราใช้ท่าพิเศษตอนที่มันเริ่มเคลื่อนไหวเนี่ย การกลิ้งหลบเนี่ยจะถูกยกเลิก แต่เฟรมการเป็นอมตะเนี่ยก็ยังทำงานต่อไป ง่ายๆก็คือแม้แต่ตัวละครที่ไม่มีท่าอมตะเนี่ยก็สามารถใช้บั๊กเนี้ยเพื่อเป็นอมตะได้ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ไม่ได้กดง่ายหรอกมันต้องฝึกระดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดทำได้คล่องนะครับคนเล่นเนี่ยจะสามารถหลบท่าที่ศัตรูปล่อยมาแล้วก็พุ่งตัวสวนกลับไปได้แล้วมันก็ทำให้ mechanic ของเกมเนี้ยพังลงไปเยอะมากเลยซึ่งบั๊กนี้นะฮะก็อย่างที่บอกว่ากว่าจะเจอเนี่ยมันก็ล่อออกมาเป็นปีแล้วทำให้มันก็ไม่ได้รับการแก้ไข และก็ทำให้การเอาเกมนี้ไปแข่งขันเนี่ยก็ยากขึ้นมากเพราะพวกที่ใช้บั๊กนี้เป็นเนี่ยก็จะไล่ตบพวกผู้เล่นมือใหม่หรือคนเล่นทั่วไปจนเลิกเล่นเกมนี้กันไปบานเลย เพราะงั้นถึงเกมนี้จะยอดเยี่ยมขนาดไหนนะครับไอ้บั๊กเนี้ยมันก็เป็นเหมือนตราบาปที่จะถูกพูดถึงไปด้วยกันเสมอแต่ก็นั่นแหละด้วยความที่อย่างอื่นมันสุดยอดเหลือเกินเนี่ยนะก็ไม่แปลกที่ทุกวันนี้หลายๆคนเนี่ยก็ยังบอกกันว่าเนี่ยเป็นเกมต่อสู้2มิติที่ยอดเยี่ยมตลอดกาลและมันก็เป็นเหมือนเกมที่ใช้นิยามยุคสมัยได้เกมหนึ่งเลย ทีนี้หลังจากเกมนี้ออกวางจำหน่ายนะครับ Capcom เนี่ยก็เข้าสู่ยุคตกต่ำของเกมต่อสู้แล้วก็เงียบหายไปเลยหลายปีจนโผล่มาอีกทีก็ช่วง Street 4นั่นแหละในขณะเดียวกัน SNK ก็เข้าสู่จุดวิกฤตเพราะบริษัทมีหนี้สินมากกว่า 38,000 ล้านเยนแล้วก็ทำให้บริษัทล้มละลายในที่สุด จากนั้นประมาณ 2 ปีต่อมานะครับบริษัทใหม่ที่มีชื่อว่า SNK Playmore ก็ได้ก่อตัวมาจาก SNK ที่ล้มละลายไปโดยที่พวกเขาเนี่ยก็ยังคงสืบทอดจิตวิญญาณมาจากบริษัทเก่าเช่นเดิมเพราะเขาเนี่ยก็มาสร้างเกมใหม่ให้กับโปรเจกต์ cross license นี้ต่อโดยเป็นเกมที่มีชื่อว่า SNK vs Capcom SVC Chaos ที่เปิดตัวเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2003 โดยที่ระบบของเกมนี้นะครับก็จะเปลี่ยนจากการต่อสู้แบบทีมในภาคเก่าๆเนี่ยให้มาเป็นสู้ตัวต่อตัวแบบเพียวๆแล้วระบบที่ซับซ้อน groove อะไรต่างๆเนี่ยก็เอาออกไปทั้งหมดการควบคุมอะไรต่างๆก็เปลี่ยนมาเป็นสไตล์ของเกมค่าย SNK มากขึ้นโดยเฉพาะการเปลี่ยนระบบควบคุม 6 ปุ่มให้กลับมาเป็น 4 ปุ่มตัวละครทั้งหมดมี 36 ตัวรวมตัวละครลับซึ่งสิ่งที่น่าสนใจของเกมนี้นะครับก็คือตัวละครของฝั่ง Capcom ก็จะถูกนำมาวาดในสไตล์ของ SNK ด้วยทำให้มันดูแตกต่างแล้วก็สดใหม่มากซึ่งอันนี้มันก็แล้วแต่ความชอบของคนกันไปนะแต่หลายคนก็ชอบกันนะฮะมันดูเท่เลยล่ะถึงแม้กราฟิกอาจจะดูหยาบๆไปบ้างถ้าเกิดเราไปนั่งส่องใกล้ๆนะ ส่วนการคัดเลือกตัวละครของเกมเนี้ยก็ใช้ได้เลยเพราะมีทั้ง Dimitri จากซีรีส์แวมไพร์ที่ไม่ค่อยไปโผล่ในเกมอื่นๆเกนโจโร่จากซามูไรโชดาวหรืออะไรเก่าๆอย่างชาวดาวอังคารจากเมทัลสลักเลดอาร์เมอร์จากมาไคมุระรวมถึงทาบาซ่าจากเกมวอร์ซาร์ก็มีมาให้เลือกเหมือนกันหรือแม้แต่เคนเวอร์ชันล้างสมองก็ใส่มาให้ด้วยซึ่งก็สร้างความเป็น all star แต่ก็ไม่ดูเคร่งเครียดมากเกินไปได้ดีเลยถึงแม้โทนภาพของเกมมันจะดูหม่นๆก็เถอะ ยิ่งกว่านั้นตัวละครทุกตัวนะครับจะมีการแลกเปลี่ยนบทสนทนากันก่อนสู้ซึ่งพวกตัวละครน่ะก็จะตอบโต้กันราวกับว่าพวกมันน่ะอยู่ในจักรวาลเดียวกันหมดเลยซึ่งสำหรับแฟนเกมก็ต้องรู้สึกชอบและก็ประทับใจเกมนี้มากแน่ๆแต่อย่างไรก็ตามนะครับน่าเสียดายเหลือเกินที่เกมนี้ไม่ได้รับความนิยมสักเท่าไหร่นักแล้วก็อายุเกมเนี่ยก็สั้นมากซึ่งสาเหตุก็มีหลายอย่างมากนะโดยอย่างแรกที่น่าจะหนักสุดแล้วก็คือมีการควบคุมที่ค่อนข้างแย่เพราะในเกมนี้นะครับทันทีที่ controller เนี่ยมันจับทิศทางอื่นที่ไม่ใช่ทิศทางที่เราป้อนน่ะมันจะยกเลิกการชาร์จที่เราสะสมไว้ เพราะงั้นตัวละครที่ต้องอาศัยการชาร์จเพื่อจะปล่อยท่าอย่างกายเงี้ยก็จะใช้ท่าพิเศษตัวเองยากมาก และพอการควบคุมไม่เป็นไปตามทฤษฎีของเกมต่อสู้ที่คนทั่วไปคุ้นชินเท่านั้นแหละ มันก็ถือว่าเป็นข้อบกพร่องที่ร้ายแรงมากสำหรับหลายๆคน อีกทั้งสมดุลของเกมนี้ก็ค่อนข้างแย่เลยทีเดียว เพราะอย่าง Capcom vs SNK ที่ผ่านมาเนี่ย มันมีระบบ ratio ที่ทำให้สร้างสมดุลให้กับตัวละครได้ตามที่คนเลือก แต่พอมา SNK vs Capcom เนี่ยก็เอาระบบนี้ออกไป มันก็เลยทำให้ตัวละครที่ใช้ท่าง่ายๆ หรือออกท่าแรงๆโกงๆเนี่ยจะมีข้อได้เปรียบเยอะมาก ในขณะที่ตัวละครที่มีพื้นฐานประสิทธิภาพอะไรต่างๆ ต่ำหรือเข้ากับระบบของเกมนี้ได้ไม่ดีเนี่ยก็จะทำให้เสียเปรียบมาก พูดง่ายๆก็คือตัวที่เก่งเนี่ยก็จะเก่งเวอร์ไปเลย ส่วนตัวที่อ่อนก็จะอ่อนไปเลยทำให้balance ของเกมเสีย และที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ CPU ของเกมนี้ก็โคตรยากเลย เพราะอย่างที่เรารู้กันดีนะฮะว่าเกมต่อสู้ของ SNK เนี่ยมันมักจะยากอยู่แล้ว และเกมเนี้ยถึงจะตั้งความยากที่ต่ำสุดอะในเวอร์ชันคอนโซลของ PS2 อะนะ แต่ก็ยังยากมากสำหรับผู้เล่นทั่วไปอยู่ดี ก็เลยเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เกมนี้ความนิยมลดลง เอาจริงๆเกมนี้มันก็มีระบบที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะก็คือมันจะเรียกว่า guard cancel front step ก็คือตอนที่เราตั้งการ์ดป้องกันเนี่ยนะครับ ถ้าเรากดปุ่ม dash หรือกดปุ่ม 2 ปุ่มอ่ะเราจะสามารถ front step ไปหาศัตรูได้ แล้วก็ทำให้คนเล่นเนี่ยเปลี่ยนจากการป้องกันมาเป็นโจมตีได้อย่างทันที จึงทำให้การต่อสู้ดำเนินไปอย่างรวดเร็วมาก ซึ่งถ้ามองย้อนกลับไปตอนเนี้ยไอ้ระบบ front step เนี่ยอาจจะเป็น prototype ของระบบ Drive Rush ใน Street Fighter 6 ที่ฮิตกันทุกวันนี้ก็ได้นะ แต่ถึงจะมีระบบที่ทำให้ดูเล่นสนุกนะฮะ แต่ด้วยข้อเสียที่บอกมาก่อนหน้านี้ แล้วไหนจะมีทั้งเอฟเฟกต์เสียงที่เบาเกินไป บรรยากาศโดยรวมก็ดูมืดมน แต่เกมกลับดูโล่งๆ การจะไปดูฉากจบ True Ending เนี่ยก็ยากมาก และยิ่งเกมภาคก่อนหน้าดันเป็นระดับ Masterpiece เลยด้วย มันก็เลยทำให้เกม SNK vs Capcom เนี่ยนะครับ ที่อุตส่าห์ฟื้นคืนชีพขึ้นมา ก็ได้รับการตอบรับที่ต่ำมาก และนับจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยเกม crossover ของ 2 ค่ายเนี้ยก็ไม่มีออกมาอีกเลยจนถึงทุกวันนี้ ทีนี้ปัจจุบันนะครับ โลกของวงการเกมต่อสู้ก็ถือว่าผ่านยุคน้ำแข็ง แล้วก็ค่อยๆคืนชีพมาเยอะระดับหนึ่งแล้ว เพราะงั้นบางทีอาจจะมีโอกาสที่ 2 ค่ายอย่าง Capcom กับ SNK จะกลับมา crossover กันอีกครั้งใน Capcom vs SNK 3 ก็ได้นะ เพราะตอนนี้ไอ้ DLC ของเกมล่าสุดของทั้ง 2 ค่ายนะครับก็เอาตัวละครของอีกฝั่งมาใส่ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นการใบ้ว่าอาจจะกลับมาอีกครั้ง หรือไม่ก็อาจจะไม่มาอีกแล้วก็ได้ก็เลยเอามาใส่นะ แต่กลับมาอยากเล่น